titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ ภาพยนตร์เรื่อง Born to Fly ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ ได้จัดฉายรอบพิเศษในเมืองเสิ่นหยาง มณฑลเหลียวหนิง ผู้ชมรวมถึงเลขาธิการคณะกรรมการพรรคมณฑลเหลียวหนิง ผู้อำนวยการคณะกรรมการประจำสภาประชาชน ประจำมณฑล และผู้จัดการทั่วไป กลุ่มอุตสาหกรรมการบิน และบุคคลสำคัญทางการเมืองอื่นๆ ทีวีดาวเทียมเหลียวหนิง เหลียวหนิงเดลี่ ต้าเหลียนเดลี่ และสื่อทางการอื่นๆอีกมากมาย ได้จัดทำรายงานอย่างละเอียด เกี่ยวกับการฉายภาพยนตร์รอบพิเศษนี้ ผู้ชมถึงกับหลั่งน้ำตาในฉากสะเทือนใจ กับการต่อสู้ของกองทัพอากาศจีน ตั้งแต่เริ่มต้น และความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการปกป้องน่านฟ้าทุกตารางนิ้ว และทุกๆคน ด้วยวีรบุรุษการบินในอดีต ในบรรดาภาพยนตร์ ในวันแรงงานที่กำลังจะมาถึง ราชาแห่งท้องฟ้า เป็นผู้นำอย่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงหัวข้อของเขาก็คือ การบิน นี่คือเครื่องบินรบของจีน ความแข็งแกร่งด้านการป้องกันการบิน และมันแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของประเทศใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขั้นตอนการวอร์มอัพร่างกาย ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เลือดของทุกคนเดือดพล่าน ยังมีเวลาอีกนานกว่าหนังจะเข้าฉาย ไม่มีหนังเรื่องไหนที่จะสามารถออกฉายในต่างประเทศ พร้อมๆกับการเปิดตัวในประเทศได้ ท้ายที่สุดแล้ว หนังเรื่องอื่นๆ จะฉายในประเทศก่อน หลังจากได้รับผลตอบรับที่ดีแล้ว ในต่างประเทศก็จะซื้อลิขสิทธิ์เพื่อออกฉาย ดังนั้นหากผลตอบรับจากแฟนๆในจีนแผ่นดินใหญ่ ไม่ดีก็อาจจะเป็นผลเสียในการที่จะวางจำหน่ายในต่างประเทศได้ แต่ Born to Fly นั้นแตกต่างออกไป ภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายนี้ประสบความสำเร็จ ในการเข้าฉายทั่วโลกพร้อมๆกัน มีกำหนดเข้าฉายพร้อมกัน กับในจีนแผ่นดินใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือ สหราชอาณาจักร สิงคโปร์ ออสเตรเลีย มาเลเซีย และนิวซีแลนด์ ทั้งหมดนี้จะเข้าฉายพร้อมๆกันในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน นั่นก็คือทุกคนสามารถเห็นนักสู้ที่เป็นชาวจีนในเวลาเดียวกัน ความกล้าหาญอันเป็นเอกลักษณ์ และความมั่นใจในตนเองของนักบินอวกาศจีนนั้น ไม่ได้ประดิษฐ์ขึ้นจากอากาศ ในความเป็นจริง Born to Fly เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก ของหวังอี้ป๋อในฐานะนักแสดงนำ และการดึงดูดความน่าสนใจของเขา จะมีมากกว่าภาพยนตร์ทั่วไปอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อ Box Office Presale ของอูหมิงนำหน้าภาพยนตร์ในช่วงเวลาเดียวกัน และอูหมิง ในฐานะภาพยนตร์วรรณกรรม ยังคงรักษาจำนวนการเข้าชม Box Office รวมสูงสุด แม้จะมี Box Office ในช่วงที่ออกฉายที่ต่ำมาก แต่ทุกคนต่างก็ยอมรับในความน่าสนใจของ Box Office ของหวังอี้ป๋อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ภาพยนตร์ของโทนี่เหลียงได้ออกฉายในช่วงเวลาเดียวกัน เรื่อง When the Wind Rises Again การเปรียบเทียบก็ชัดเจนขึ้นในทันที ภาพยนตร์วรรณกรรมบริสุทธิ์สามารถทำได้ดี และยังสามารถทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศที่คาดการไว้ได้ ดังนั้น แฟนๆ ทุกคนจึงไม่กังวลเกี่ยวกับการไม่มีบ็อกซ์ออฟฟิศของ Born to Fly ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของหวังอี้ป๋อในฐานะนักแสดงนำ ในหัวใจของแฟนๆ ความดึงดูดใจของบ็อกซ์ออฟฟิศอย่างแท้จริงก็คือ หลักฐานของการมีตารางภาพยนตร์ และการมีทุนเบื้องหลังอย่างเป็นทางการ ยังเป็นการรับประกันอย่างมากในการโปรโมทตารางภาพยนตร์ของหนังเรื่องนี้ อันที่จริง ภาพยนตร์เรื่องนี้เพิ่งเปิดฉาย เพื่อทดสอบขนาดเล็ก ในอุตสาหกรรมการบินเมื่อช่วงต้นปีที่แล้ว สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเหลียวหนิง ได้รายงานการฉายภาพยนตร์เรื่อง Born to Fly โดยกล่าวว่านี่เป็นการฉายที่มีความหมายอย่างยิ่ง และเป็นการยกย่องเป็นพิเศษ ต่อบุคลากรด้านการบิน เมื่อมองไปที่แถวของแขกในชุดเครื่องแบบ อย่างเป็นทางการใต้เวที เราสามารถเห็นได้ว่า Born to Fly เป็นโครงการที่เป็นทางการและจริงจัง และยังเป็นโครงการสำคัญระดับชาติ รองประธานสมาพันธ์การค้าจีนทั้งหมด เลขาธิการคณะกรรมการพรรคมณฑลเหลียวหนิง และผู้ว่าการมณฑลเหลียวหนิง ได้เข้าร่วมชมการฉายภาพยนตร์ระดับสูงเช่นนี้ ซึ่งหาได้ยากยิ่งในโครงการภาพยนตร์ จะเห็นได้ว่าหลายฉากในหนังเรื่องนี้ทำให้คนดูน้ำตาซึม เบื้องหลังของนักบินทดสอบการบินนั้น เกินจินตนาการของเรา ไม่ใช่แค่การสื่อสาร และความสุขระหว่างแฟนๆ และไอดอลในใจของทุกคนเท่านั้น แต่ยังเป็นสารคดีที่แสดงถึงความแข็งแกร่ง ด้านการบินของประเทศสู่สายตาชาวโลก งานนี้เป็นตัวแทนของซุ้มการบินของประเทศ อาวุธสำคัญของประเทศ ผู้คุ้มกันมืออาชีพ Born to Fly จะกลายเป็นผลงานชิ้นเอก ที่สำคัญที่สุดของผลงานภาพยนตร์ของหวังอี้ป๋อ ไม่เพียงเพราะบ็อกซ์ออฟฟิศของหนังเรื่องนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะความไว้วางใจ และการยอมรับของหวังอี้ป๋อ ในฐานะนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้อีกด้วย ในครั้งนี้ หวังอี้ป๋อคือโฉมหน้าของนักบินทดสอบการบิน เขาคือฮีโร่ของเรา เขาคือผู้สละชีวิตให้กับประเทศ ความสามารถในการแสดงบทบาทดังกล่าว เป็นสิ่งที่ยืนยันได้มากกว่าภาพลักษณ์ส่วนตัวของเขา ตอบสนองความต้องการของบทบาทนี้ โดยได้รับการวิจารณ์ที่น้อยลง และได้รับการสนับสนุนมากขึ้น นี่คือความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โจกัวเซียง นักข่าวในอุตสาหกรรมการบินกล่าวว่า เขาดูมาสามครั้งแล้ว และน้ำตาของเขาก็ไหลทุกครั้ง หลิวส่วนหมิน อดีตผู้อำนวยการนักบินทดสอบ ได้ยกย่องว่าทุกเรื่องราวใน Born to Fly สามารถเห็นเงาจากประสบการณ์ของเขาเอง ซึ่งเป็นเรื่องจริงมาก แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างมากต่อภาพยนตร์จีน และสายการบินไชน่าแอร์ไลน์ ในฐานะที่เป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ การพัฒนาของอุตสาหกรรมการบินของจีน อย่างแท้จริง และยังแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของประเทศขนาดใหญ่ที่มีเครื่องบินจริง ภาพยนตร์เรื่องนี้มีกำหนดการเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลก ก่อนที่จะได้รับการตอบรับจากผู้ชมในต่างประเทศ และประเทศที่วางจำหน่ายพร้อมกัน ที่ได้รับการยืนยันในปัจจุบันมีทั้งหมด หก ประเทศ ในขณะเดียวกัน หวังอี้ป๋อก็ได้รับการรายงานโดย People Daily ออนไลน์ เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องอูหมิงอีกครั้ง ที่เขาแสดงในเทศกาลภาพยนตร์จีนครั้งแรก ที่จัดขึ้นในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรจีนจำนวนมาก จะฉายภาพยนตร์สามเรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือ อูหมิงของหวังอี้ป๋อ ซึ่งนับได้ว่าประสบความสำเร็จในการแสดงท่าทาง และการสื่อสารทางใบหน้าของเขาอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม หนังเรื่องอูหมิง ได้รับการเผยแพร่ในหลาย ๆ ประเทศ และภูมิภาคอีกด้วย โดยอาศัยผลงานของหวังอี้ป๋อ และความนิยมของหวังอี้ป๋อ เพื่อช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมจีน จากสิ่งนี้จะเห็นได้ว่า แม้ว่าก่อนหน้านี้หวังอี้ป๋อจะถูกเข้าใจผิด เนื่องจากคำถามและคำตอบในรายการโรดโชว์ของอูหมิง หนึ่งคำถามและสามคำตอบสำหรับความไม่รู้ หลังจากที่ People Daily ได้แก้ไขข้อเท็จจริงดังกล่าวว่า การนำเสนอทางวัฒนธรรม ไม่เคยจำกัดวุฒิการศึกษา ไม่ใช่เฉพาะจากหนังสือ และไม่จำเป็นต้องนำเสนอ เป็นบทวิเคราะห์อย่างละเอียด หลังจากดูทฤษฎีการแสดง หวังอี้ป๋อยังแสดงให้ผู้ชม และสื่ออย่างเป็นทางการ ได้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความสามารถของเขาในฐานะนักแสดง ผ่านผลงานภาพยนตร์จริงของเขา อันที่จริง หวังอี้ป๋อได้รับการยอมรับมาเนิ่นนานแล้ว สำหรับการส่งออกด้านวัฒนธรรม ในแง่ของภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ การร้องเพลง การเต้นสตรีทแดนซ์และอื่นๆ และในครั้งนี้ เมื่อเขาก้าวเข้าสู่เส้นทางจอเงิน ก็นับได้ว่าเป็นการเพิ่มกระแสการตอบรับ และความนิยมของเขาได้มากยิ่งขึ้นไปอีก การเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดนิ่งของหวังอี้ป๋อ ในวัยเพียง ยี่สิบ ต้นๆ ที่หลายๆ คนไม่สามารถทำได้ แต่หวังอี้ป๋อได้กลายเป็นต้นแบบของเด็กรุ่นใหม่อย่างแท้จริง เพราะเขาไม่เคยกลัวความยากลำบาก เขาไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ และลิ้มลองความท้าทายใหม่ๆ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่า ก่อนการถ่ายทำ หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมเพื่อฝึกฝนสำหรับการบิน การออกกำลังกาย และอื่นๆ เพื่อให้การแสดงของเขามีความสมจริงมากขึ้น และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ